สวัสดีครับทุกคนจูงกะไม่เอาบองโปนจูงกะโนเมะแซมไซวันนี้เมมีเคลียเขมรไทยมีเมนูเด็ด แกงขี้เหล็กครับ เนี่ยได้ขี้เหล็กมาแล้วก็มาต้มสักสองน้ำนะครับ มาดูเครื่องเทศของเราบ้างครับมี นี่พระเอกของเราขี้เหล็กนั่นแหละครับอันกันเฮ้ย แล้วก็มีพริกหอมแดง นี่แหละครับ มะเขือพวงน้อยไปหน่อยนะครับไม่พอ กระชาย ลูกโดด ใบมะกรูดครับผมแล้วก็ตะไคร้เหลือหัวเดียวครับ ก็จะเป็นต้นหอมครับหัวหอมต้นหอมแหละ ง่ายๆครับแกงง่ายๆครับอ้าวตะไคร้มาทุบทุบแรงไปหน่อยครับ <laughs> เสียงดังเลยทุบเนี่ย สนั่นทั้งหอครับ ทุบตะไคร้แล้วก็ลอกใบมะกรูดครับ มาสับหอมแดงกันครับหัวหอมนั่นแหละมาสับหัวหอม แล้วก็ทุบกระชาย ทุบให้แหลกนะทุกคนเอาพริกลงไป หอมแดงเกลือครับมันหักนะใครมีตังค์ซื้อให้หน่อยนะครับมันหักแล้ว แล้วก็โขลกนะครับโขลกไปเรื่อยโขลกจนแหลกแล้วก็ ตำขี้เหล็กต่อเลยนะครับเอาขี้เหล็กลงไปตำครับสูตรนี้ต้องตำนะครับ ตำแหลกๆข้นๆแกงข้นๆน่ะแกงแบบข้นๆน่ะ อร่อยนะแกงแบบเนี้ยชอบผมชอบมาก แต่เพื่อนๆไม่ตำก็ได้นะครับ ตำเสร็จเราก็แยกออกมาแยกออกมาเก็บไว้ พักไว้ก่อน พออย่างนั้นก็มาซอยหมูครับ นี่เป็นไงฝีมือการซอยของผม ยับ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 ไหมครับ แล้วก็ต้มกะทิ ต้มกะทิไฟอ่อนๆนะครับ ต้มไปจนกะทิแตกมันแล้วก็หอมๆใส่เครื่องแกงของเราลงไป ใส่คั่วไปเรื่อยนะครับ คั่วไปคั่วจนมันหอมอ่ะจนพอใจอ่ะ จนมันสุกนั่นแหละ แล้วก็ใส่หมูทีนี้พอมันสุกมันหอมแล้วเราก็ใส่หมูลงไปครับใส่หมูลงไปรวน หมูซอยเล็กๆพอนะทุกคน ถ้าซอยใหญ่มันสุกช้าเรามันหลักสูตรเร่งรีบ รีบกินครับเรา นี่ครับหมูเริ่ม ในที่เริ่มตึงแล้วนะครับ รวนอีกสักพักหนึ่ง หอมนะตอนเนี้ยเหมือนในจรวดโดงเลยครับ ถ้าได้ปลาทูมาใส่นี่เด็ดเลยครับ อ่ากระชายนะครับพระเอกของเราอีกอย่างหนึ่งคือกระชาย แล้วแต่คนชอบนะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แต่ผมชอบนะผมใส่เยอะ เยอะๆนั่นแหละ นี่นะครับพระเอกของเรา ขี้เหล็กกับมะเขือพวงครับผม ก็นุยโนระบบใด <laughs> ลงให้เคลียต้องจานนั่นแหละครับใส่ขี้เหล็กลงไปแล้วก็ โคเลโคเล อะไรแต่เปอร์หำเช่หมด <laughs> รวนนะครับคั่วนะคั่วนะให้มันแหลกนะนั่นแหละ คนๆไปเรื่อยนะโคเลโคเลเนี่ย โคเลโคเลไปแล้วก็ใส่ปลาร้าทีนี้ นี่ประเหาะ ใส่ไพรประเหาะนั่นแหละใส่สองกระบวยครับ ใส่สองกระบวยก็พอนะทุกคนมันจะเค็ม ตาชูทีนี้ใส่ตาชูลงไปไม่ใช่กาแฟนะตาชูไปใส่ในขวดกาแฟ ใส่ตาชูไปก็คนไปอีกครับคนไปเรื่อยนะทุกคน ไฟอ่อนๆนะเน้นนะไฟอ่อนๆนะครับ ชิมมือ ชิมเออชิมมือสันชิมดูเออชิมดูครับ ชิมดูมันจะจางไปหน่อยเนาะ จางไปหน่อยก็นี่ ได้น้ำปลามาแค่นี้แหละ ใส่แค่นี้พอแล้ว นั่นแหละ ถ้าบิดขวดได้ผมบิดไปแล้วครับ มีแค่นี้ครับ ใส่น้ำปลาไป แล้วก็คนไปเรื่อยนะทุกคนไฟอ่อนๆนะเน้นนะไฟอ่อนๆแน่พอได้ที่แล้วก็เครื่องหอมของเราหอมแดงเอ้ยไม่ใช่หัวหอม เอ้ยใบมะกรูดก่อนแล้วก็หัวหอมเออใบมะกรูด ลูกโดด นี่ ให้ดูทำไมไม่รู้กล้องไม่โฟกัสเลยครับ ลูกโดดลงไป แล้วก็หัวหอมเอ้ยเออนั่นแหละหัวหอม แล้วก็โคเลโคเลมันเข้ากันนะทุกคน พอมันเข้ากันแล้วมันมันนิ่มแล้วก็น่าพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาครับแซ่บๆน้ำกัน